สวัสดีค่ะ คุณชาวราศีพฤษภค่ะฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มแต่เดือน 2 เดือน 3 4 5 เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านตรงกับสถานะใดหรือว่าสำหรับท่านมีหลายสถานะ ท่านก็รับชมรับฟังให้ตรงกับสถานะนั้นของท่านได้นะคะ ทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายนะคะ แต่ละหัวข้อแต่ละคำถามของชาวราศีพฤษภฟ้าจะระลึกถึงครูบาอาจารย์ขอบารมีท่านเนี่ยให้ผลการทำนายแต่หัวข้อ แต่ละคำถามของชาวราศีพฤษภเนี่ยให้ออกมาได้ตรงและใกล้เคียงกับคุณมากที่สุด นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมฟ้าขอทำนายให้ทีเดียวเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาทำนายให้นะคะทำนายให้ช่วงวันที่ 10 มีนาคม 256 ถึง 30 เมษายน 256 นี้นะคะ ก็มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ ขอพลังงานชาวโสดราศีพฤษภช่วงวันที่ 10 มีนาคม 256 ถึง 30 เมษายน 256 ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานชาวโสดขอโทษค่ะ ขอพลังงานสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีพฤษภ ช่วงวันที่ 10 มีนาคม 256 ถึง 30 เมษายน 256 ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานคนมีคู่มีครอบครัว ชาวราศีพฤษภช่วงวันที่ 10 มีนาคม 256 ถึง 30 เมษายน 256 ขอพลังงานค่ะ ค่าพลังงานชาวโสดนะคะ เรามาดูกันเลยว่าในช่วงนี้เนาะช่วงวันที่ 10 มีนาคม 256 ถึง 30 เมษายน 256 ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภหลาย ๆ ท่านมีอารมณ์พลังงานแบบใดบ้างนะ แล้วจะเสน่ห์ดีจะเจอคนที่ถูกตาต้องใจเข้ามาให้เราแบบว่าได้ชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจอีกไหมนะ จะได้แบบ ดูว่า เราจะแบบมีคนที่แบบเข้ามาในลักษณะแบบใดเนาะเราจะได้เรียนรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็มาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน The Hangman นะคะ มีชาวโสดหลาย ๆ ท่านเนาะจริงด้วยเนาะพลังงานเด่นมากก็คือเหมือนกับว่าห้อยหัวกันเลยทีเดียวอ่ะสำหรับบางท่านเนี่ยมีใครเข้ามาที่ผ่านมาก็ยังไม่ถูกตาต้องใจ ก็เลยลองเข้ามาชมคลิปฟ้าดูใช่ไหมคะว่าเอ๊ะชาวโสดอารมณ์พลังงานชาวโสดจะเป็นอย่างไรนะอาจจะฮอตไหมอะไรเงี้ยก็รอคอยความรักอ่ะใครเข้ามาก็ไม่ถูกใจอ่ะก็เหมือนอย่างเงี้ยเหมือน The Hangman ก็ห้อยหัวรอคอยกันเลยทีเดียว บางท่านนะพลังงานโดยรวมก็ต้องบอกก่อนบางท่านนี่เขารอคอยความรักอยู่ อยากเจอรักที่ถูกตาต้องใจรักที่ใช่บ้างที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยพลังงานเป็นแบบนี้เนาะคุณได้พลังงาน The Lovers คุณได้พลังงาน Ace of Wands โอ้เป็นพลังงานที่ดีอีกแล้วนะคะ ดวงความรักชาวโสดหลายๆท่านเปิดอีกแล้วในช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะ คุณมีโอกาสที่จะปุบปับเจอคนที่ถูกตาต้องใจอย่างแน่นอน มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สานสัมพันธ์ในช่วงนี้อย่างแน่แท้เลย เพราะว่า Ace of Wands แล้วก็ The Lover เนี่ยขึ้นคู่กันเลยนะคะ มีโอกาสที่จะเจอกันในโลกโซเชียลสื่อออนไลน์ แต่ถ้าโลกโซเชียลสื่อออนไลน์เนี่ยก็ขอให้สแกนกรรมให้ดีก่อนเนาะ ก่อนคิดตัดสินใจสานสัมพันธ์นะคะ ก็ดูให้ดีก่อน ส่วน ในเรื่องของการที่เราจะเจอกันในรูปแบบใดอีกได้บ้างก็คือการเดินทางในเรื่องของการงานด้วยเช่นกัน แต่พลังงานเด่นมากในเรื่องของสายงานด้วยนะคะ หรือเดินทางนะคะ แล้วก็คุณได้พลังงาน Page of Wands คุณได้พลังงาน Three of Cups เป็นพลังงานที่เด่นอีกเช่นกัน ก็คือท่านอาจจะไปงานปาร์ตี้สังสรรค์ในกลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้พบผ่านเจอคนเนี้ยคนที่เจอกันแล้วมี passion ต่อกันสูง มีแรงดูดต่อกันสูงทำให้อาจจะหัวใจหวั่นไหวอีกครั้งนะคะ ชาวโสดหลาย ๆ ท่านนะ เนี่ยพลังงานที่เด่นชัดเจนที่จะเข้ามาเขาหรือเธอคนนั้นนะ The Empress เขาหรือคนนั้นก็จะเป็นผู้หญิงในอุดมคติเป็นผู้ชายในอุดมคติก็คือครบดูดีนั่นเองนะคะ ก็ถูกใจไงนะลักษณะเด่นชัดเจนอีกนะคะ คุณได้ว่า Knight of Wands เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากับคุณก็ได้นะคะ แล้วก็พลังงานเด่นก็คือที่ฟ้าบอกเมื่อสักครู่คือเดินทางไกลเจอกันด้วยก็ได้เช่นกัน เขาหรือเธอคนนี้ก็จะดูแบบเหมือนแบบ ชอบงานปาร์ตี้สังสรรค์ด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานเก่งนะคะอารมณ์ร้อนนิดๆ เป็นคนมั่นอกมั่นใจก็ดวงคุณชอบแบบนี้ไหม ข้อติงของพลังงานเล็กน้อยก็เสน่ห์ดีสักขนาดนี้ค่ะให้ ระวังคนที่ มีเจ้าเข้าเจ้าของเป็นคนเจ้าชู้เข้ามาจีบนะแบบเนี้ยพลังงานของ Nine of Cups นะคะ ลักษณะแบบเจ้าชู้กุ้มกลิ่มดูให้ดีก่อน อาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของมาจีบมาอ้อยก็ ติ่งเล็กน้อยเท่านั้น นะคะ ขอให้ชาวโสดทุกพลังงานชาวราศีพฤษภเลยนะคะ ให้เจอคนที่ใช่ที่ตรงใจสมหวังในความรักความสัมพันธ์ และก็อย่าลืมเปิดโอกาสหัวจิตหัวใจให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะ ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะ มีทุกคลิปเนาะฟ้าก็ดึงเป็น guideline ให้บุคลิกนิสัยรูปร่างสีผิวนะคะ ก็บุคลิกลักษณะนิสัยฟ้าดึงให้จากไพ่ Love Tarot นะคะ ให้ชาวโสดราศีพฤษภนะคะ มีลักษณะแบบใดบ้างนะคะ ลักษณะ The Strength เขาหรือคนนั้นก็จะดูแบบดูมีเสน่ห์ดูมีอำนาจมีบารมี มีแรงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงทำงานเก่ง นะคะ ก็หาเงินเก่งเลยนะคนเนี้ยก็ดูดีนะคะ มีความมั่นอกมั่นใจนะคะ ก็ชอบควบคุมความรักความสัมพันธ์ มีโก้นิดๆคุณก็ดูว่านะคุณชอบแบบนี้ไหมนะคะ ลักษณะแบบ Knight of Wands ตรงเลยนะ นี่ขนาดฟ้าดึงมาให้นะ เป็น guideline ให้ยังตรงกับภาพรวมเมื่อสักครู่นี้นะ พลังงานของชาวโสดเนาะเนี่ยแน่นอนนะ คนนี้น่าจะเข้ามาอย่างแน่นอนนะ เปิดมาก็ยังใช่นะ ลักษณะแบบเขาหรือเธอคนนั้น Nine of Wands นะ ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาคุณก็ได้อารมณ์ร้อนนิดๆมีคนมั่นอกมั่นใจทำงานเก่งชอบเดินทางนะ แล้วก็ชอบงานปาร์ตี้สังสรรค์ด้วยเช่นกันนะคะ ลักษณะแบบนี่ก็ตรงอีกนะคะเนี่ย The Empress เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยชัดเจนนะจะเข้ามานี่ขนาดดึงมาให้ก็เข้ามาอีกแล้วนะคะเนี่ยชัดเจนอีกพลังงานหนึ่งนะคะ The Empress ค่ะเขาหรือเธอคนนั้นก็จะเป็นผู้หญิงผู้ชายในอุดมคติเขามาอ้อยมาจีบคุณ โอ้สงสัยจะได้หัวใจละมุนนะคะ ชาวโสดนะคะ ราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ ลักษณะรูปร่างสีผิวฟ้าดึงมาให้จากไพ่ทอเรียสนะคะ รูปร่างสีผิวแบบอวบขาวอวบขาว กลางถึงสันทัดนะคะ อันนี้อวบขาวสูงสูงใหญ่นิดนึงเนาะอวบขาวสูงใหญ่ รูปร่างขาวบางขาวบางสูงนะคะ ค่ะก็ดูนะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะลักษณะคนเข้ามาก็ขาวหมดเลยนะ ค่ะขอให้สมหวังนะคะคุณชาวโสดนะ ค่ะสำหรับความรักความสัมพันธ์สถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน2เดือนเรามาดูทิศทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงวันที่10มีนาคม256ถึง30เมษายน25นี้เป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันเลยนะคะคุณได้พลัง King of Cups นะคะคุณได้พลังงานThe Hangman นะคะคุณได้พลัง Two of Cups เป็นพลังงานที่คุณทั้งคู่นะคะเป็นพลังงานที่ถูกจิตผูกใจกันมากนะเพิ่งเจอกันแต่ว่าโอ้โหแบบถูกจิตผูกใจกันไปหมดแบบว่าพูดอะไรก็ใช่ละมุนไปหมดแต่มีพลังงานข้อติ่งเล็กน้อยเนาะ The Hangman อาจจะเป็นพลังงานตัวคุณไหมชาวราศีพฤษภนะที่มีความกังวล นะมีการเปรียบเทียบกับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่ากลัวแบบยังมีความกังวลอยู่เลยแบบ ยังนึกถึงอดีตภาพความหลังอยู่หรืออาจจะเป็นคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นก็ได้ที่ยังไม่ยังมีความกังวลใน ความหลังครั้งเก่าความรักครั้งเก่าความสัมพันธ์ครั้งเก่าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้ห้อยหัว The Hangman พลังงานที่เหมือนกับว่ายังอึมครึมนิดหนึ่งถึงแม้ว่าจะถูกจิตถูกใจกันบ้างเพื่อเริ่มต้นพบพูดคุยกันแต่ยังมีอารมณ์พลังงานที่คิดว่า ยังไม่ลืมอดีตความหลังครั้งเก่าไหมมีการเปรียบเทียบกันไหมหรือ อาจเป็นตัวคุณก็ได้หรือคุณทั้งคู่ก็ได้พลังงานที่ไวเวอร์ซ่ากลับกันได้ ถามว่าเป็นอย่างไร <laughs> พลังงานดีมากๆเลยนะฟ้าสรุปให้ตามนี้แต่ข้อติ่งเล็กน้อยยังมีอารมณ์พลังงานความครุ่นคิดความคิดวิตกกังวลนะถูกจิตถูกใจกันแต่ก็กลัวจะเป็นยังไงกับกลัวเหมือนเดิมไหมกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าหรือตัวคุณอาจจะคิดว่าคู่ของคุณเขาเท่านั้นยังไม่ตัด ความสัมพันธ์ครั้งเก่าไหมมีความกังวลซึ่งกันและกันนั่นเองแต่ถามว่าเป็นยังไงดีมาก ผูกจิตผูกใจกันมากก็ความสัมพันธ์ยังไปต่อไปได้แบบที่ดีมี และอาจจะบางท่านอาจจะมีของสิ่งของให้แก่กันด้วยในเดือนนี้ในช่วงที่ฟ้าเก่ามาเนาะแต่ก็จะมีอารมณ์แค่ครุ่นคิดนั่นแหละนะทำให้กลางค่ำคืนเครียดนอนไม่หลับเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้ลองสังเกตพลังงานนะคะ ค่ะท่านใด คุณชาวราศีพฤษภคะถ้าเข้ามารับชมรับฟังแล้วอยากให้ไพ่ดูเราคำว่าอยากให้ไพ่ดูเราหมายความว่าถ้าเป็นตัวคุณเองคุณก็ปรับสมดุลพลังงานเลยค่ะถ้าเขาดีต่อใจเราก็ปล่อยอดีตหรือสิ่งใดก็ตามแต่ที่ทำให้เป็นปัญหาเราค่อยๆเคลียร์เพราะเพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน2เดือนเองนะก็เรียนรู้ทำความเข้าใจปรับสมดุลอารมณ์พลังงานเนาะถ้าพลังงานคู่คุณเขานั้นส่งมาให้คุณว่าเอ๊ะเขาเหมือนไม่ลืมอะไรก็ตามแต่คุณก็ค่อยๆดูใจเย็นๆให้โอกาสซึ่งกันและกัน นะคะสานสัมพันธ์ให้ดีไปเรื่อยๆสิ่งใดที่เป็นปัญหาเป็นอารมณ์ที่เป็นไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ก็ค่อยๆดูค่อยๆเคลียร์ใจเย็นๆนะคะเมื่อมั่นอกมั่นใจกันแล้วนะคะก็ ไปต่อเลยนะคะขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์นะคะปรับสมดุลพลังงานนะคะอย่าลืมนะคะ ค่ะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีพฤษภที่คบกัน 3-4-5 เดือนแล้วนะคะเราดูทิศทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงวันที่ 10 มีนาคม 256 ถึง 30 เมษายน 256 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคุณมาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน Two of Pentacles นะคะคุณได้พลังงาน Page of Cups นะคะคุณได้พลังงาน Four of Pentacles เป็นพลังงานที่ มีความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าปรับสมดุลกันเนาะคุณคบกัน 3-4-5 เดือนแล้วนะคะก็เหมือนกับ มีระยะเวลาที่เรียนรู้ทำความเข้าใจนะทำความรู้จักนะทั้งปรับอารมณ์ทั้งปรับความรู้สึกแต่คุณทั้งคู่ก็ยังมีความรู้สึกที่ว่า รักเนี้ยใช่แหละดีต่อใจแหละแต่ว่าต่างคนต่างยัง พลังงานคุณไหมหรือคุณทั้งคู่ก็ได้เป็นพลังงานที่ไวเวอร์ซ่ากลับกันได้นะฝากก็บอกก่อน เหมือนยังห่วงแหนความ รู้สึกอยู่เลยยังห่วงแหนความโสดนั่นเองหรือบางท่านเนี่ยอาจยังไม่ได้ทิ้ง choice ต่างคนต่างมี choice ก็ได้นะแต่ถามว่าความรักความสัมพันธ์นี้เป็นไงดีดีถูกจิตถูกใจกันนั่นแหละน่ารักกรุบกริบนะเข้าใจกันนู่นนี่นั่นปรับสมดุลเข้าใจอารมณ์อ่ะใช่แต่ว่ามันยังมีอารมณ์ที่เหมือนกับว่า บางครั้งก็มีการหวงแหนในความสัมพันธ์หมายความว่าบางท่านอาจจะหึงกันนิดหน่อยอ่ะเพราะว่าต่างคนต่างอาจจะแบบว่ามีช้อยทั้งคู่ก็ได้ต่างคนต่างหึงกันก็ได้หรือ ยังหวงแหนความอารมณ์อ่ะอารมณ์มีหึงมีหวงแหนความสัมพันธ์ นะมีการกักการยังมีคนคุยอยู่ทั้งคู่นะคะอารมณ์เป็นในรูปแบบนี้เลย นะก็ยังกักกักอยู่แล้วก็ยังมีอารมณ์หึงนิดนึงนะคะแล้วก็ ยังหวงแหนความโสดอยู่เลย นะ ถามว่าความสัมพันธ์นี้ดีไหมดี ฟ้าสรุปให้ตามหน้าไพ่เลยคุณก็ยังจะมีอารมณ์กักกักปรับสมดุลถึงแม้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะดีต่อใจน่ารักกรุบกริบเนี่ยเหมือน Page of Cups เนี่ยนะแต่ก็ต่างคนก็ต่างยังไม่ทิ้ง choice นะคะลองมาสังเกตพลังงานนะ อารมณ์พลังงานก็ยังไม่ชัดเจนเนาะก็ยังต้องเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยก่อนปรับสมดุลอารมณ์พลังงานคุณทั้งคู่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าดีไหมดีต่อใจก็ยังไม่ได้ว่าจะหยุดพักความสัมพันธ์แต่อย่างใดเนาะสำหรับท่านที่เข้ารับชมรับฟังเนาะก็ยังต้องดูกันไปก่อนยังไม่ชัดเจนนะคะสำหรับท่านที่คบกัน 3-4-5 เดือนแล้วนะในช่วงนี้ก็ยังต้องคุยคุยดูดูไปก่อนเลือกกันไปก่อนนั่นเองถามว่าดีไหมดีเขาเธอนะดีต่อใจคุณก็ดีกับเขาเขาก็ดีกับคุณแต่ก็ยังไม่ทิ้งชอยและก็ยังกักกักกันอยู่ นั่นเองฝากก็สรุปให้ตามนี้เลยนะคะ ค่ะก็ ค่อยๆเรียนรู้นะคะถ้าเขาดีต่อใจนะแล้วคุณใช่เขาใช่ก็ไปต่อ ขอมีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์นะคะ สำหรับท่านที่คบกัน 6-7 เดือนจะปีแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ สถานะไม่ชัดเจนเนาะ ช่วงวันที่ 10 มีนาคม 256 ถึง 30 เมษายน 25 เป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน Queen of Cups นะคะ คุณได้พลังงาน Four of Swords คุณได้พลังงาน Death นะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ Death <laughs> เป็นพลังงานที่เหมือนกับว่า ช่วงนี้จะไม่คุณก็คู่ของคุณนะ เป็นพลังงานไวเวอร์ซ่ากลับกันได้นะ ที่เหมือนกับว่าน้อยๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ บางครั้งก็แบบ มาหายอย่างเช่นตอบแชทตอบไลน์อะไรเงี้ยแบบก็หายไปบ้างอะไรเงี้ยทำให้นอยนะ ต้องบอกก่อนหลายๆท่านหลายๆความสัมพันธ์เนี่ยนะ ไกลกันนะ มีความไกลกันแน่นอน หรือถ้าไม่ไกลกันต่างถิ่นต่างแดน หรือต่างอำเภอต่างเมือง ก็ไม่ค่อยได้เจอกันอะนะ ด้วยจะคุยกันแชทเชิดออนไลน์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ มีหน้าที่การงานการเรียนมา จึงทำให้มีอารมณ์แบบเหมือน Queen of Cups เหมือนน้อยๆ เหมือน Four of Swords เนี่ยบางทีก็ เขาเงียบคุณก็เงียบ <laughs> เหมือนนอยกันไปนอยกันมาอารมณ์พลังงานเป็นในรูปแบบนี้ Death คือในเดือนนี้ในช่วงที่ฟ้าเก่ามานี้ หมายถึงจะตัดจบ กับพนักการความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นระยะทางนะความรู้สึกต่างๆ ปรับสมดุลทัศนคติต่างๆ จะตัดจบกับทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งตัดจบกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หลายๆคู่หลายๆท่านหลายๆพลังงานเมื่อเคลียร์กันแล้ว ตกลงกันแล้วทำความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณจะตัดจบ ถึงปัญหาต่างๆ และตัดจบกับสถานะไม่ชัดเจนชัดเจนกันมากขึ้นมากขึ้น และบางท่านเป็นแฟนกันก็มี เป็นพลังงานในรูปแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไปต่อแต่ไปเป็นพลังงานที่ตัดจบเป็นทิศทางที่ดีมากๆเลย นะสิ่งใดที่ไม่เข้าใจคุณจะได้เคลียร์ในช่วงนี้อย่างแน่นอนค่ะ คุณชาวราศีพฤษภค่ะสำหรับท่านที่คบกัน 6-7 เดือน7 ปีแล้วนะ ที่เรามาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกของคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นเขาคิดอย่างไรกับคุณเนาะ เขาได้พลังงาน The Strength เห็นไหมคะ เขาก็มองว่าคุณชาวราศีพฤษภเนี่ยเก่งนะ เอาความรักเอาหัวใจเขาอยู่หมัดเลยนะคะเสน่ห์แบบมีแรงดูดต่อเขาสูงเนี่ยเขามองคุณดีมากเลยนะ เนี่ยได้พลังงาน The World นะชัดเลยนะ มีระยะทางแล้วก็คุยแชท วิดีโอคอลซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยอยากเจออยากพบ อยากพูดคุย อยากชัดเจนมากๆนะคะ เนี่ยได้พลังงาน The Chariot ชัดเลย เป็นอุปสรรคในช่วงนี้ในเรื่องของระยะทางนะเป็นปัญหาต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาทำงานราชการทางเดินทางไกลไม่ค่อยได้เจอกันนั่นแหละทุกอย่างคุณจะได้ตัดจบ อย่างที่ฟ้ากล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ ตัดจบไปในทางที่ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะขอให้พลังงานดีๆเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลหรือยุ่งงานเรื่อง ยุ่งเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามแต่ถ้าเขาใช่ดีต่อใจก็ไปต่อคนเราเป็นคู่กันแล้วไม่แคร์กันแล้วจริงไหมล่ะคะขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์นะคะ คนมีคู่มีครอบครัวนะคะชาวราศีพฤษภนะคะก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะฟ้าต้องบอกก่อนนะคะพลังงานคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วนะคะขอให้ดีขึ้นไปนะคะค่ะคนมีคู่มีครอบครัวในช่วงเดือนวันที่10ขอโทษค่ะวันที่10มีนาคม256ถึง30เมษายน25นี้เป็นอย่างไรกันบ้างลำดับทิศทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในคู่ในครอบครัวกันเลยนะคะคุณได้พลังงาน The Chariot นะคะคุณได้พลังงาน Temperance นะคะคุณได้พลังงาน The Towers นะคะคุณได้พลังงาน Judgment นะคะคุณได้พลังงาน Queen of Pentacles เป็นพลังงานที่ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆท่านหลายๆคู่หลายๆครอบครัวเนี่ยนะ เจอกันทีนะมีระยะทางของเรื่องด้วยการงานหน้าที่การงานเนาะต้องเดินทางไปทำงานบางที7วัน10วัน15วันหรือเป็นเดือนหรือบางท่านอยู่ต่างถิ่นต่างแดนกันเลยนานๆจะต้องมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย นะจึงมีพลังงานที่บางครั้งเนี่ย อาจจะมีความไม่ค่อยเข้าใจกันไม่ลงรอยกันในเรื่องของเวลา การให้การเอาใจใส่กันนั่นเองนะคะเป็นอุปสรรคนะคะนิดหนึ่งแต่ถึงกระนั้นอะพลังงานในรูปแบบนี้เนี่ยเป็นปัญหาเพียงเล็กน้อยนะคะขึ้น Judgment แล้วก็ Temperance นะคะหมายความว่านะคะคุณในคู่ในครอบครัวปัญหาที่เป็นปัญหาต่างๆไม่ว่าจะ พ่อแง่แม่งอนความไม่เข้าใจต่างๆนะด้วยสิ่งใดก็ตามแต่ที่พูดคุยกันไม่เข้าใจ นะหลายๆท่านที่ผ่านมาพูดคุยกันไม่เข้าใจเคลียร์กันไม่ลงตัว เนี่ยเข้ามารับชมรับฟังของฟ้าเนี่ยนะก็คือช่วงวันที่10มีนาคม25ถึง30เมษายน25ทุกอย่างที่เป็นปัญหา นะ จะถูกตัดจบไปในที่สุด นะคะกลับมาพูดคุยเคลียร์บางท่านเนี่ย งอนไม่พูดกันมาสักพักแล้วแต่ช่วงเนี้ยคุณจะกลับเข้ามาพูดคุยและมีความเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องใดก็ตามแต่ Tower คือตัดจบหมดทุกอย่าง ในคู่ในครอบครัวจะมีความสุขชื่นมื่นนะคะ Judgment นั่นเองก็ยังเป็นคู่เป็นพลังงานที่เป็นคู่กันอยู่เลยยังไงต้องกลับมาสานสัมพันธ์ในคู่ในครอบครัวนะคะเพราะคู่คุณเขาหรือเธอคนนั้นก็ค่อนข้างนะคะ มีความรักที่มั่นคงกับคุณนะคะคุณชาวราศีพฤษภนะ แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการงานการเงินกันด้วยนะคะในคู่ในครอบครัวเป็นอย่างดีก็แค่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระยะทาง ขอโทษค่ะ <coughs> สิ่งใดก็ตามแต่ที่ไม่เข้าใจกันจะถูกตัดจบไปในที่สุด นะคะในช่วงนี้ที่ฟ้ากล่าวมาเนี่ยจะเคลียร์ไปในที่สุดเลยสำหรับหลายท่านที่มีปัญหาเนาะ จะดีมากๆเป็นพลังงานที่ดี ตัดจบกับความไม่เข้าใจอึมครึมทุกสิ่งอย่างเลยแล้วก็จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินกันด้วยในคู่ในครอบครัวนะคะมีการพูดคุย ถึงเรื่องหน้าที่การงานการเงินนะว่าเราจะช่วยเหลือกันในเรื่องใดบ้างเป็นทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ Tower ฟ้าก็พูดครั้งก็ตัดจบกับสิ่งที่ไม่ดีเป็นบรรยากาศที่ไม่ดีในคู่ในครอบครัวที่ผ่านมาไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามแต่ จบไปเลยนะคะค่ะ ก็พลังงานดีชีวิตคู่ครอบครัวดีเราก็ดีไปด้วยกันเนาะถ้าพลังงานชีวิตคู่ครอบครัวครึมเราก็จะหาทางอื่นแก้ไขปัญหาจริงไหมล่ะคะถ้ามีคู่ชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้รุ่มรวยนะคะแล้วก็ปรับสมดุลพลังงานใช้ชีวิตคู่ให้ดีที่สุดไปเลยนะคะถ้าเรามีชีวิตคู่ที่ดีนะก็บอกก่อนนะคะถ้าชีวิตคู่ไม่ดีเราก็มีความทุกข์มากความสุขเราก็ปล่อยไปเลยค่ะแต่ถ้าเรามีคนที่ดีอยู่แล้วคู่เราดีนู่นนี่นั่นมีปัญหาเพียงเล็กน้อยเราก็ให้อภัยซึ่งกันและกันขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์มากๆค่ะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะทุกสถานะเลยนะคะทั้งชาวโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะก็ท่านใดที่ต้องปรับสมดุลอารมณ์พลังงานความรู้สึกนึกคิดก็ปรับสักนิดนะคะการปรับฟ้ารู้ว่าทำยากนะคะแต่ถ้าว่าทำได้แล้วเนี่ยก็คือดีมากๆเลยนะคะภายในดีสู่ภายนอกดีนะก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็กัลยาณมิตรดีนะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะหาหนทางไม่ออกถ้าเรา จิตใจเราแบบแข็งแกร่งนะคะก็ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างได้เนี่ยเราก็จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยจริงไหมล่ะคะส่วนท่านใดที่ไม่เข้าใจว่าแล้วปรับสมดุลพลังงานอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรก็ท่านก็ลองไปรับชมรับฟังในสิ่งที่ท่านชอบสำหรับบางท่านดูหนังฟังเพลงหรือหาสิ่งบันเทิงหรือบางท่านก็หาวิทยากรดีๆเก่งๆฟังให้ถูกจริตกับคุณที่ช่อง YouTube ก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยนะใช้วันว่างใช้ความรู้สึกต่างๆเนี่ยให้เป็นประโยชน์ได้อย่างแน่นอนนะคะก็เรียกว่าพลังงานชีวิตที่ดีก็คือพลังงาน ดีนั่นเองนะคะพลังงาน ของจักรวาลนะภายในดีสู่ภายนอกก็ดึงดูดสิ่งดีเข้ามานะคะฟ้าก็พูดอีกครั้งนะก็ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพร่างกายก็ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆนะคะฝาก นะคะดูแลสุขภาพให้ดีนะคะสู่ภายในนะคะสู่ภายนอกนะคะก็ฟ้าก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอดและสำหรับท่านที่เข้ามา รับชมใหม่ด้วยฟ้าก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่าน มีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะฟ้าขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ